เอาเลยครับสวัสดีครับผมวันนี้นี่ครับโยกิบแบดบอลนะครับผมวันนี้เนี่ยก็จะมาเล่นคาเฟ่นี่นะครับซึ่งฝั่งเราครับผมเม็ดส้ม2คนเม็ดม่วง1คนนะครับแล้วก็เม็ดเขียวอีก1คนนะครับผมผมไม่มีเม็ดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยในแต้ม COV ของผมเนี่ยก็เริ่มสูงแล้วนะครับผมพอเริ่มสูงปุ๊บเนี่ยมันจะเจอเม็ดส้มบ่อยมากขึ้นนะครับเจอท็อปของ COV บ้างนะครับผมก็บอกเลยนะครับว่ามันเป็นเกมเดือดๆนะครับผมเพราะว่าทุกคนเนี่ยอยากได้แต้มเอาไปประดับเม็ดกันนะครับ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าใครอยากเจอเม็ดส้มเนี่ยก็มาเล่นในโหมด C O V นะครับเอาแต้มสูงๆหน่อยนะครับผมเจอเกือบทุกเกมไม่ก็แบบเม็ดม่วงแบบระดับท็อปๆประเทศจะเจอบ่อยมากนะครับมาดูแลกันว่าเกมนี้ผมจะแบกเม็ดส้มได้หรือเปล่านะครับผมพลังแฝงผีเสื้อนะครับคือคาเฟนี่เนี่ยไม่เหมาะกับ Holy Summoner พวกนี้นะเพราะว่าคาเฟนี่มันเป็นตัวที่ตีไม่ได้ไกลมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องรับไดเมจดอะก็คือต้องเอาเลือดเอาเลือดเยอะๆมาดิมาดินี่ไง รีวิวหนึ่งนี่บอกเลยว่าสู้ได้หมดทุกตัวยกเนไนเอลซุนี่นี่ไงโอ้โหหน้าสั่นไปหนึ่งทีเฮ้ยสกัดมาว่ะสกัดโลมนะครับเกมนี้ฝันทองข้ามคือสกัดโลมนี่ผมว่าเหมาะไหมเพื่อนผมว่าไม่ค่อยเหมาะนะครับเอาซูเปอร์แมนมาโลมดีกว่าน้าฝันทองข้ามาเอาจริงเอาเฮ้ยโอ้โหรีเรียนหน้าเรามันรู้ว่าเฮ้ยโอ้ คือผมก็หมดจะพูดไม่ได้สนใจเอาว่ะเรเรนา่าเม็ดส้มเฟิร์สปัดไปแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้นี่ผมก็ยิงโล,ลวงคือเอาจริงครับไปนี่ในแผนนี้เนี่ยเล่นยากมากต้นเกมเล่นโคตรยากนะครับผมเพราะว่ามันยิงใครแทบไม่เข้านะครับนี่เลเซอร์เลเซอร์ไปหนึ่งทีเอาผมสไลด์เข้าอีกโอ้ตัวแตกอ๋อเอาเอาเลนเรน่าเม็ดส้มเอาตายกับเราด้วยนะครับผม เราฟังไปเรื่อยๆนะครับคาเฟานีเนี่ยต้องบอกนะครับว่ามันจะเก่งก็ต่อเมื่อได้ดาบคี้นะครับผมถ้ายังไม่ได้ดาบคี้คือไม่เก่งเลยนะครับดูดิยิงยิงยิงไปเรื่อยๆยิงไปเรื่อยๆยิงสกัดไปเรื่อยๆโอ้โหสตันสวยมากเป็นโซนระดับประเทศเกี่ยวแล้วยิงหน่อยเพื่อนเอาซุปเปอร์แมนตัวโกงคือแพทนี้เนี่ยต้องบอกนะครับว่าคาเฟานียิงแบบปืนกลแรงกว่ายิงแบบเลเซอร์นะครับผมตอนในช่วงต้นเกมอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าแพทเก่าๆโน,นเลยมัน เนิร <kung> ์ฟเลเซอร์ไปนะครับผมคือแต่แต่เหลเกมเลเซอร์ก็ยังแรงอยู่นะแต่แบบว่าต้นเกมอ่ะถ้ายิงได้ก็คือยิงปืนกลดีกว่านะครับผมมาช่วงนี้เราก็ฟาร์มงไปก่อนนะครับผมตีมี่ยังไม่สีเลยนะครับถ้าตีมี่สีก็จะอุ่นใจมากขึ้นนะครับผมเอ่อด้านบนด้านบนสองยิงเคลียร์คีปยิงเคลียร์คีปยิงไปเรื่อยๆดูดิคือแบบ ยิงปืนก้นแรงกว่านะครับโอ้โหมันทุบเราวะเฮ้ยเราเฮ้ยเฮ้ยเทุบเราเหรอทุบเราเหรอทุบเราลราเพื่อนเอฮ้ยไอ้ทอนอยู่ตรงนี้เฉยเลยโอ้โหโอ้โหทอนดักอย่างเนียนเอ็นโซเราดักนะครับเขาขอหาเงินก่อนนะอันเลเม,ม็ดส้มศาดกระสุนปืนกลยิงยิงก่อนเลยเออหนึ่งศพม,มาแล้วครับผมจังหวะนี้ ยังไงครับผมผมชัดดาวเอเลนดอร์นี่รวยเลยนะยิงเลเซอร์โอ้โหเลเซอร์เจ็ดร้อยครับผมติดคิด้วยนะโคตรเบาครับผมเอ้ยเมื่อกี้ผมมือลั่นนะผมมือลั่นไปซื้อไอ้ดาบตีเร็วนะครับผมคอมจีนต้องอัปเกรดอัปเกรดเป็นดาบตีแรงนะนี่มาละเดี๋ยวใกล้จะได้ดาบคีแล้วนะครับผมถ้าได้ดาบคีเนี่ยบอกเลยว่าชีวิตคาเฟนี่ก็จะเก่งเหมือนเดิมเหมือนไพร์เก่าๆนะครับเฮ้ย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 ซูไม่ได้เว้ย พรไม่อย่างแรงเลยสู้ไม่ได้ไม่สู้เราไม่สู้ครับโหได้นบนสามว่ะมันจะถมไหมมันไม่ถมครับโอเคก็กลับบ้านก่อนดีกวาน,นะครับผมเลือดน้อยมากๆนะครับไม่ไหวก็จะได้ระดับคีสแล้วนะครับด้านบนลิเลียนหน้านี่มาเล่นเลยนเราบ่อยนะถือว่าดีนะครับ โอ้โหหรือว,ว่าบวกกันซีมี่อยู่บนเยอะเล่นแล้วหน้าเข้าแล้วว่ะเฮ้ยยังไงเลเซอร์สตันมันโอโ้โหทาวมิ่งเป๊ะจัด,จดๆขมุ่งสักกันเฮ้ยอันเล่ไม่ส้มตายว่ะ <c oughs> ยิงเลเซอร์ครับผม988โอเคสวยอันนี้น่าจะตายนะครับ เนี่ยตั้งแต่มีดาบคีคือยิงแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมมาเลเซอร์ปักโอ้โหไม่ตายปักบอกเลยเจอพลังของสปินไปทีเดียวตัวแตกครับผมโอเคตอนนี้เนี่ยบอกเลยนะครับว่าเล่นง่ายขึ้นแล้วนะครับผมเพราะว่าดาบคีมาแล้วนะครับแล้วก็ได้กรงเล็บแล้วด้วยนะครับผมเฮ้ยผมตีมังกรดีกว่านะครับมามังกรบอกเลยว่ามังกรนี่แป๊บเดียวตัวแตกนะครับ ตอนนี้ผมฆ่าไป6คิวแล้วบอกเลยว่ามีโอกาสแบกสลับนี่ยพิมบอกไปนะครับมีโอกาสแบกทีมเอ่อฝั่งเรามันจะเวดแดงเหรอวะตีมี่ตีมี่ตีมี่เอาแดงไหมเพื่อนเอาแดงไหมเฮ้ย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 นี่ยิงสายกระสุนสายกระสุน มันต้องมีคนเจ็บบ้างแหละสกัดเจ็บอยู่นะครับผมอยากยิงเลเซอร์เข้าไปหามันนะนี่แน,นี่เลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์เเอรเเอรโอ้โหโหเลเซอร์โอ้โหโดนเจ็บเหมือนกันวะโอเคผมว่าป้อมบนเฮ้ยทำไมมันไม่ติดป้อมมาเมื่อกี้โอ้โหเอ้าเเลนดอร์โอ้โหไปเดืยวตัวแตก เฮ้ยเดียวเดียวเดียวซูเปอร์แมนครับผมตอนนี้เนี่ยบอกเลยนะครับว่ารอผมได้ดาบดูดเลือดอ่ะหน้าไหนใครก็ได้จริงๆนี่ไงเพราะว่าตอนนี้สังเกตดีๆนะครับคาเฟนี่เนี่ยมันบางมากๆนะครับผมคือเมื่อกี้ผมโดนทอนยิงนัดเดียวกับอันตีทอร์เต็มๆอ่ะก็คือครึ่งหลอดแล้วนะครับคือถ้าไม่เอาพลังแสงผีเสื้อมาเนี่ยบอกเลยว่าเล่นยากมากๆนะครับผมเพราะว่าเปเดียวก็จะตายนะครับโอเค มาครับผมสายกระสุนสายกระสุนทอนเจ็บอยู่นะเฮ้ยซูเปอร์แมนด้านบนนะครับไปผมว่าปิดซูเปอร์แมนได้นะครับอันเลนอันเลนแมสส้มเออสโลมเพื่อนสารกระสุนปืนกลเลเซอร์ไม่ต้องใช้เออนั่นแหละมาดิต่อมาดิจังหวะน,นี้บอกเลยเลเซอร์นี่เอาไวต้ตอดนะครับแต่ถ้าสมมติว่าจะเอา เอาคิวจริงๆเนี่ยเอาปืนกลยิงไล่ยิงอะ่ะมีโอกาสได้คิวมากกว่านะครับโอเคได้โบออฟสลอเทอร์มาแล้วนะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้ติดคีกันทุกนั้นนะครับมา8คิวแล้วโอ้โหคี2,003ใส่คลิปโอ้โหคลิปหายหมดเลยวะโอ้โหมันกลางโลกอะมาเอ้ยแล้วทำไมป้อมตีผมมันเนี่ยโ,โอ้เข้าไปในฟไฟกระโคตรเยอะไม่ป้อมตีผมเฉย โอ้มาดิขอยิงหน่อยดินี่แน่ซูเปอร์แมนโอ้โหโดนเลเซอร์กดดูดเลือดมาดิมาดิครับผมมาดิยิงติดขี้ทุกนัดปืกนกะ้อน่ะมาดิครับเออโอ้โหโอ้อยังมันวะคาเฟ่นี้นี่เอาจริงตอนเล่นเกมนี่เล่นสนุกสุดแล้วนะครับผมสำหรับแคลร่นะเดี๋ยวต่อไปจะเอาเป็นมูลานะครับผมโอเคก็ถอยก่อนนะครับเพื่อนเราเพื่อนเราตายไปสองนะ อเลนสนใจถอดเม็ดส้มกันไหมแกงตัวเองนี่เขาเรียกว่าแบกจนเม็ดส้มไม่อยากจะไม่อยากจะไม่อยากจะเป็นเม็ดส้มอ่ะ,ะอก็เลยว่าคืออายอะไรประมาณนี้นะครับผมอย่างเล่นชิลๆบ้างแพมาหลายตาเครียดมากโอ้โหนี่เม็ดส้มเขาเครียดนะบอกเลยบ่ะเม็ดส้มนี่เขานี่ลลเลน,า,นาบอกว่าจริงเห็นไหมผมบอกเลยนะว่าคนที่ติดเม็ดส้มเนี่ย คือเขาอยากติดเม็ดส้มต่อในเดือนต่อไปนะครับผมไม่มีใครที่แบบว่าไม่อยากติดเม็ดส้มนะครับมาดิขึ้นมาดินี่ไงผมแบกเองเม็ดส้มทั้งหลายมานี่สายกระสุนให้หมดเจ็บตัวไปดีครับอโอเคตอนนี้นี่เราแอซิดไปสิเหมือนกันนะเนี่ยแอซิดไปเยอะนะครับมาเลเซอร์บีมพันเจ็ดอันเลม่มส้มลุยแล้วโอ้มันกางโล่แล้วเพืเ่อนมาได้มูลารมาแล้วนะครับผมเฮ้ยโอ้ ทอยแม่งเคลียร์คิหมดเลยนะครับต้องถอยแล้วไม่ได้ครับไม่ได้ป้อมกลางได้นะครับโอเคอาลายิงไปเรื่อยๆไลายิงอุ้ยโอ้โหขอโทษว่ะเอนโซทำสติ๊กเกอร์นี่เฮ้ยเพื่อนบวกเพื่อนบวก,วก,วกสปินไปแล้วครับผมจังหวะนี้ถ้าผมสปินต้องมีศพต้องมีศพแน่นอนถ้าผมสปินนะครับอุย้ยไอทอยแม่งดักอยู่ โอ้โหดูดเลือดไม่ขึ้นเลยว่ะโอ้ทอยก่อนไอ้ทอนนี่ดักดีนะเนี่ยคือเมื่อกี้นี่คือทอนน่ยรอทุกคนเดินผ่านหมดเลยนะยกเว้นรอให้ผมเดินไปนะครับโอ้โหเกือบตายว่ะเนี่ยครับข้อเสียของโบอัสลอเทอร์นะครับนั่นก็คือเนี่ยเวลาผมตีธรรมดาเนี่ยมันดูดเลือดไม่เต็มนะครับผมคือถ้าออเดอ์บีมาเนี่ยบอกเลยนะเพราะว่าตีแป๊บเดียวเลือดเต็มแล้วนะครับผมมันจะเล่นง่ายกว่านะครับ มาผมขอยิงเลเซอร์ได้บอกโอ้โหเลเซอร์ติดโล่ไม่ได้ต้องตีโล่ครับต้องตีปะแล้วทำไมป้อมตีผมอีกแล้วเนี่ยอะไรครับเนี่ยโอ้โหครึ่งหลอเฉยเลยโอ้งงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาตังซื้อกลอกเก,เกิดดีกว่าคือผมงงมากเลยทำไมทุกคนแบบเข้าไปในป้อมแล้วแบบว่าไม่โดนป้อมตีผมเข้าไปไม่ผมโดนตีเฉยเลยว่ะเคียวเลยได้ป่ะมาชอบสร้างโล่มากใช่ไหมดีแลกฮะ โอหจะตายว่ะนี่ไงสายกระสุนไปเอาเดชไอทอนเนี่ยตัวดักเลยใช่ไหมเออครึ่งหลอดไปทอนเฮ้ยอันเล่ไม่ส้มอันเล่ไม่ส้มเข้าแล้วยังไงผมเลเซอร์บีม2002เลเซอร์พันเก้าเลเซอร์อีก pues. <vern ik. S 1> ทีนึงตายกันหมดโอเคตาย4ตัวนะครับผมซุปเปอร์แมนอยู่ไหนเนี่ยซุปเปอร์แมนซุปเปอร์แมนถอดใจแล้วเหรอน่าจะถอดใจไปแล้วนะครับผม กูแมนหลับไม่ยังไม่ถอดใจวะมันยังอยู่วะมาดิมาดิครับผมนี่ไงยิงรัวๆท,ทุกนัดครับผมเรียบร้อยโอ้โ,โอเคครับผมจบเกมนะครับดูซิว่าใครจะได้ MVP นะครับผมใครจะแบกเม็ดส้ม2คนนี้นะครับหรือว่าเม็ดส้มจะแบกกันเองนี่จะพันห้าร้อยแต้มแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะแต้มแต้มโอเคละแต้มเจอหัวแล้วนะครับ 39.9% 40%นะครับผมไดเมจโอ้โหเรายิงไปเท่าไหร่วะเนี่้นี่กดไลค์ทุกคนเลยนะครับอ๋อเอนโซอันดับเจ็ดของเซิร์ฟเวอร์ด้วยเนะี่ยโอ้โหเอนโซนี่ก็เกิดจากเม็ดส้มแล้วนะเพราะว่าเม็ดส้มมันต้องติดหนึ่งในห้านะครับผมผมยิงไปแสนสามไดเมจนะครับนี่ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับผมนี่เล่น,เล,นเล่นไปกี่เกมเนี่ยพันห้าร้อยเกมนะเล่นเรียนหน้านะครับพันเล่น,ลนได้กี่เกม อเลนสองพันเกมนะครับผมอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้เี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันนะครับผมบายบายครับสวัสดีครับ